นั้นอย่าได้ไปคิดดูถูกดูแคลนตัวเอง ว่าเรานั้นเกิดมาด้อยค่า ขอให้จำไว้ว่าถ้าโยมมีศรัทธามีโอกาสได้มาเจริญได้มาสวดมนต์ภาวนาได้มาเจริญฟังธรรม ได้มาสดับฟังและได้เป็นผู้กล่าวธรรม ให้ใครฟังและเข้าถึงในความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้นแล จึงชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีการทำประโยชน์ทำคุณเป็นผู้จะลงในศาสนาอย่างยิ่ง นะ นั้นอย่างที่ฉันบอกย้อนกลับมาที่ว่าบุคคลใดก็ตามที่เข้าถึงในกระแส พระรัตนตรัยหรือเรียกว่าอริยบุคคลชั้นต้นคือพระโสดาบันปริมาโสบันปริผล ให้เรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างไร ก็คือเมื่อเราระลึกถึง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงความพลัดพรากเราต้องเจอความตายนี่เราไม่สามารถ พ้นไปได้นี่ก็เรียกว่าการตัดสัญญชน์ สัญญชน์คืออะไร เครื่องร้อยลัดตาตึงใจให้เรานั้นไม่สามารถพ้นจากบ่วงแห่งวัฏฏะสงสารนี้ไปได้อันนี้เรียกว่าสังโยชน์คือการบ่วงอย่างหนึ่ง นะ เป็นบ่วงเป็นหลุมพราง นั้นการตัดสัญญชน์นี้เนี่ย เขาเรียกเป็นการย่นระยะทางแห่งภพชาติ เขาจึงบอกว่าอะไรยาวไกลที่สุด เขาบอกว่าภพชาติเนี่ยวัฏฏะสงสารเนี่ย อ้าว แล้วขนาดยาวไกลขนาดนี้เนี่ยไม่สามารถวัดเป็นกิโลเป็นระยะทางได้ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าพระสัพพัญญูจึงรู้ระยะได้ เอามาบอกวิธีเป็นมรรควิธีได้ ทำให้เกิดมรรคผลมรรคจิตได้เพราะอะไร เพราะท่านไปรู้ไขความลับของจักรวาลนี้มา ไขความลับว่ามันมีวิธี สังโยชน์ จะไปตัดที่ใด ไปย่นที่ใด ไปกระทำไปพิจารณาไปปฏิบัติที่ใด ก็คือกายเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดทุกข์ เป็นทำให้เกิดภพเกิดชาติ และอะไรเป็นเหตุ สมุทัยก็คือใจนี่เป็นเหตุ ที่หล่อหลอมทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น นี่ท่านก็เลยให้เรานั้นใจไปยึดอะไรสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ เหมือนว่าจิตที่เราส่งออกไปเนี่ยคือตัวทุกข์ ผลจากจิตที่ส่งออกไปที่เราไปยึดนั่นแหละเรียกสมุทัย อย่างนี้ คือใจไปพอใจอะไรเนี่ยไปยึดในสิ่งใดทุกข์ทั้งหมด ไม่มีอะไรเลยที่ไปทำความผูกพันแล้วจะไม่เป็นภาระจะไม่เป็นทุกข์ไม่มีในโลกนี้ นั้นท่านจึงให้พิจารณา ว่าการย่นระยะทางเหล่านี้ก็คือการตัดภพตัดชาติ คือการตัดสังโยชน์ สังโยชน์นี่ก็คือ นะ สิ่งที่เราเน้นพัวพัน ผูกพัน และยึดติด จึงไปไหนไม่ได้ หนังนี่ ใช่สิ่งที่เราผูกพันไหม
ใช่
เนื้อหนัง มังสา ที่มันปิดบังกายเราอยู่เนี่ย ฮะ เราทำความผูกพันกับมันหรือเปล่าเรายึดมันไหม เราพอใจมันเปล่าไอ้สิ่งที่พอใจนี่เรียกว่ากาม นี่เขาเรียกวัตถุกาม แต่กามที่แท้จริง นะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น นะ ไม่ได้สิ่งที่เราไปพอใจแต่เป็นการดำริจากใจที่เรานั้นไปยึดไปพอใจต่างหากจึงเรียกว่ากาม นั่นเรียกภพได้เกิดแล้วชาติได้เกิดแล้วชราได้บังเกิดมรณะได้บังเกิดแล้วอย่างนี้ ความทุกข์ทั้งหลายได้บังเกิดแล้วลงสู่ใจตรงนี้ นั้นมรรคตรงนี้แหละที่จะถอนออกจากอวิชชา ถอนแห่งวัฏฏะสงสารน้อยใหญ่นี้ก็ต้องลงสู่ใจอีกเหมือนกันอย่างที่ฉันบอกว่าเมื่อเรามีภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังสรณังคัจฉามิแล้ว เจริญสติอยู่ในการเป็นมหาสติในอานาปานสติแล้วอย่างนี้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้กระทำมา ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติจะไหลมารวมสู่ใจตรงนี้ ทำให้เกิดเป็นมหาสมุทร คือเป็นมหาสติ นะ ตอนแรกจิตมันมีความฟุ้งซ่าน มีความคับแค้นใจความคับแค้นใจนี่เกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากความไม่พอใจ นะใครที่เราไปทำให้เราไม่พอใจ นั่นก็เกิดความคับแค้นใจเกิดความคับแค้นในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็มีอีก แต่เพราะอำนาจแห่งกรรมทั้งนั้น ที่ต้องให้เป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้ แสดงว่าอำนาจแห่งกรรมนี้มันมีสองอย่างว่าเรากำหนดได้เรากำหนดไม่ได้ นี่อย่างนี้ หรือจึงเรียกว่ากุศลและอกุศลนั่นแหละ กรรมที่เรากำหนดได้คือกรรมดี สิ่งที่เราจะทำ หรือกรรมชั่วแต่กรรมที่เรากำหนดไปได้คือกรรมในอดีตที่เป็นแรงกรรมที่เรายังไม่ได้ตัด นี่เรากำหนดไม่ได้เขาจึงบอกว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า ถ้าเราจะประพฤติปฏิบัติแล้วคนมีคนชวนเราแล้วเราบอกว่าวันนี้ไม่ว่างแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้มีชีวิตอยู่หรือวันนี้เราจะมีชีวิตอยู่ อันนี้รู้ไม่ได้เขาจึงได้บอกว่าในสิ่งสถานห้าสิ่งสถานนี้ไม่สามารถบุคคลทั่วไปจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นอะไรตายตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรจะ ไปตายที่ไหน หลังจากความตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร อย่างนี้เรารู้ไม่ได้ จึงไม่ควรทำประมาทอย่างยิ่งให้เกิดขึ้น นั้นกรรมที่เรานั้นไม่สามารถ บังคับมันได้คือแรงกรรมในอดีต นะ และกรรมที่เราสามารถทำได้ คือกรรมดีที่เราทำอยู่ปัจจุบัน ที่เรานั้นจะเลือกทำไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วเกิดจากผลแห่งแรงกรรมในอดีตทั้งนั้น เขาจึงบอกว่าถ้าเราอยากรู้กรรมในปัจจุบันก็ให้กำหนดรู้ นะอยากรู้ในอดีตก็กำหนดรู้ในปัจจุบันนี่แหละ คือมันแก้ไขได้หมด คือมันจะให้ผลเกิดขึ้น อะไรที่เรียกว่าเป็นผลแล้วแสดงว่าเกิดจากเหตุทั้งนั้น ถ้าเราไม่เคยได้ทำในสิ่งใดมาสิ่งนั้นจะไม่ตามให้ผลเรา นะ ไม่เราจะไม่สามารถปลูกกรรมชนิดนั้นเกิดขึ้นได้เลย แต่ถ้ามันให้ผลแล้ว ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีให้ความเป็นสุข นะเป็นประโยชน์กับเราแต่ถ้าเป็นกรรมชั่วแล้วย่อมให้เป็นความเผ็ดร้อนย่อมทำให้จิตเรามีความเศร้าหมองเป็นของธรรมดา แต่กรรมทั้งหลายเหล่านี้ นะก็อยู่ที่เจ้าของของผลของกรรมนั่นเอง ว่าจะมีกำลังของกุศลนั้น นะ ที่จะแก้ไขละในกรรมนั้นได้อีกหรือไม่ เพราะถ้าทำได้ในกรรมนั้นละได้ตัดได้กรรมนั้นก็จะดับกันไปภพชาตินั้นก็ดับกันไปจะไม่มีอีกแต่ถ้าเราไม่สามารถละดับกรรมนั้นเนี่ยภพนั้นในขณะที่มันเกิดขึ้นแล้ว ในอดีตแห่งกรรมก็ไม่สามารถดับได้ก็จะตามให้ผลอยู่อย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้แต่ถ้ามันดับได้ ด้วยใจที่เรานั้นละลงไปเห็นโทษมันพึงไม่กระทำขึ้นมาอีก นั่นแหละ นะ จะอีกภพกี่ชาติมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าเราดับมันได้ที่ใจ คือเพ่ง เล็งเห็นโทษมันจนได้ แต่ถ้าเรายังไม่เห็นโทษมันเรายังมีความพอใจ นะ ในกรรมนั้นไม่มีทางเลยที่เราจะไปดับมันได้ แต่ผู้ที่จะดับได้นั่นคืออะไร คือผู้ที่มาเจริญศีลศีลนี้จะทำให้เรามีความหิริมีโอตตัปปะมีความละอายับยั้งชั่งใจ นะหรือ ระวังสำรวมกระทำ นะในกรรมนั้น เรานั้นมีความอ่อน นะ ในกรรมใด มีความเสี่ยงในกรรมใดเราก็ต้องระวังในกรรมนั้น คือระวังกายวาจาและใจของเรา เมื่อเราระวังไว้แล้ว นะเอาอะไรมาระวังเอาอะไรมารักษา เพื่อให้มันคุ้มครองใจเราก็คือ ศีล แต่คนจะรักษาศีลได้ ก็ต้องมีสติก่อน เช่นระลึกถึงองค์ภาวนาอย่างที่ฉันบอก นะจิตจะมีกำลัง จิตที่มีความ นะ ว้าเหว เศร้า หดหู่ใจสิ่งเหล่านี้ไอ้วิบากกรรมนั้นจะมากระแทก นะมากระทุ้งให้ผลแห่งกรรมนั้นมันเกิดขึ้นทำให้เรามีความกลัว นะพอกลัวแล้วเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้จะตกเป็นทาส ของอำนาจแห่งกรรมชั่วเหล่านั้นมันจะครอบงำจิตเรา เราจะพ้นจากอารมณ์เหล่านี้ไปได้อย่างไร เราต้องหาที่พึ่ง ที่พึ่งที่เป็นสรณะคืออะไร เช่นการระลึกถึงลมหายใจอานาปานสติที่ครูบาอาจารย์เขาสอนหรือระลึกถึงองค์ภาวนาหรือบทคาถาบทใดเอามาคอยเป็นสติคอยเหนี่ยวรั้งจิต และสิ่งเหล่านี้มันจะมาเกิดขึ้นตอนไหน ตอนที่เราอยู่กับบุคคลจำนวนมากที่เรามีความจิตผ่องใสในบุญกุศลอยู่ก็ดีการที่เรามีความเพลินอยู่ก็ดีมีความสุขในสิ่งใดไอ้พวกนี้จะเข้ามาไม่ได้เพราะในขณะนั้นเป็นปิติอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปิติในการภาวนาปิติในการฟังธรรมปิติในการนะมีความเพลินในสิ่งใดก็ตามจึงเรียกว่าปิติทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้ยังเข้ามาไม่ได้ แต่พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อเราอยู่ในตามลำพัง สิ่งที่ต้องระวังคืออะไร ความคิด ไอ้ตัวความคิดนี่แหละ คือภัยเงียบหรือมารภายในที่เรายังไม่ได้กำจัด นะหรือเรียกว่าเรานั้น นะ ยังไม่ได้ทำเหตุนั้นให้เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้แหละ นะต้องพึงระวังให้มาก ดังนั้นถ้าเราไม่มีหลักแห่งใจ นะก็ยากนักที่จะพ้นจากวิบากกรรมเหล่านี้ แต่ถ้าเรามีหลักแห่งใจ นะมีภาวนาแล้วถึงครูบาอาจารย์ถึงคำสอนเจริญสติอยู่ นะอย่างนี้มันจะคอยดึงรั้งกันอยู่ นะ อย่างนั้นแล้ว ไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นพึ่งที่พึ่งที่ดีที่สุดนอกจากตัวเราเองนอกจากธรรม อย่าได้ไปพึ่งอาศัยพึ่งพาใครเพราะ ไม่มีใครช่วยเราอยู่ได้เราได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องรู้จักโต อะไรที่เรียกว่าโตความผิดพลาดนั่นแหละที่จะทำให้เราโต แต่ถ้าว่าความผิดพลาดทั้งหลายนี้ มันซ้ำเติมให้เรานั้น ไม่สามารถโตได้ แสดงว่า วิบากกรรมเหล่านั้นมีมากนัก กรรมมันจึงมีมากมันหนัก แต่ถ้ามันมีบุญและบารมี ถ้ามันปรารถนาจะออกจากทุกข์เหล่านี้ นั่นแหละเขาเรียกว่าบุคคลนั้น นะ ยังพอมีหนทาง นั้นไม่มีอะไรเลย นะ ที่แสงพระรัตนตรัย จะไม่เมตตาบุคคล ทั้งหลาย ที่พึงปรารถนาจะออกจากทุกข์ ถ้าเห็นว่านั่นเป็นทุกข์ นั่น เราต้องมีการดำริออกก่อน ถ้าเราไม่มีการดำริออกจะไม่มีเทพเจ้าองค์ใด นะ แม้แต่พระสัพพัญญูผู้ที่เลิศด้วยบารมีฤทธานุภาพแล้วก็ไม่สามารถ จะเนรมิตให้บุคคลนั้นพ้นจากทุกข์ทั้งนั้นได้ เราต้องมีการดำริเห็นโทษในกรรมในสิ่งนั้น เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาถึงจะเห็น นะและให้โอกาส ให้กำลังใจ แต่กำลังใจและบารมีต้องเกิดจากต้นทุนของเราเสียก่อน ดังนั้นอย่าได้ท้อแท้ นะในวิบากกรรมทั้งหลาย ไม่มีใครเลยไม่เคยทำความชั่ว แต่บุคคลที่รู้และได้ทำความชั่วนั้น นะแล้วไม่คิดจะทำขึ้นมาอีกนั่นแหละเรียกว่า ผู้ประเสริฐ แสดงว่าในคนที่ นะประเสริฐมาแล้วนี่ หรือเรียกพระอรหันต์ทั้งหลายนี่เกิดจากที่ใด นะเกิดจากสิ่งสกปรกโสมมใช่หรือเปล่า ก่อนจะรู้นี่คือไม่รู้มาก่อนใช่หรือเปล่าก่อนจะมีปัญญาต้องมีอวิชชามาครอบงำก่อนใช่หรือเปล่า
ใช่
ก่อนที่จะสะอาด นะสกปรกหรือเปล่านะ
สกปรก
เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่รู้ตัวเองว่าชั่วว่าไม่ดีว่าเลวอย่างไร แสดงผู้นั้นยังพอมีวิสัยเป็นผู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตที่จะพอสอนได้ แต่ผู้ใดเนี่ย ยังไม่รู้ตัวเองนั้นชั่วอย่างไรเลวอย่างไรสกปรกอย่างไร ผู้นี้เรียกว่ามีความหลงมาก นะ ไม่สามารถเลย ที่จะไปเปิดโลกทัศน์วิสัยทำได้ เพราะมีแต่หลงตัวเองมีแต่เพ่งโทษแต่ผู้อื่นว่าไม่ดี มีตัวเองดีอยู่ผู้เดียวนั่นเองแบบนี้สอนไม่ได้ ชี้อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เป็นโทษอุปมาเหมือนพระองค์ธรรมาพุทธเจ้าได้ตรัสว่าการให้ธรรมกับคนพาลเนี่ย ไม่มีประโยชน์อันใดเลย บุคคลที่ยังถือตัวถือตนว่าตัวเองนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยเพ่งโทษคนอื่นทั่วไปว่าเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ผู้นี้เขาเรียกว่ายังมีการ เป็นพรานชนอยู่ ยังเป็นผู้ถืออาวุธอยู่ถืออาวุธคืออะไรถือมีดถือพร้าหรือเปล่า เขาเรียกว่าถือมานะทิฏฐิ นะนี่เรียกว่าถือตน นี่เรียกว่านิสัยของคนพาล นิสัยของคนพาลทั้งหลายจะไม่สดับรับฟังในสิ่งทั้งหลายที่คนจากนั้นจะชี้ให้เห็นโทษเห็นคุณจะไม่เป็นประโยชน์เป็นผลเลยนั่นเอง นะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าใครที่ได้เคยกระทำความผิดหรือโทษอะไรก็ตาม นะในกรรมชั่ว และพึงเห็นเล็งโทษนั้น นะเพื่อที่จะละเพื่อจะทำความดีเพื่อจะออกจากทุกข์นั้น นี่แหละเป็นวิสัยของพระโพธิสัตว์ทั้งนั้น ที่จะมาสร้างบารมีสืบลงไปสืบลงไป อย่างนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกดูแคลนตัวเองถ้าไม่มีผู้ใดให้กำลังใจจงให้กำลังใจตัวเองนั้นหมายถึงอะไรกำลังใจที่ตัวเอง คือปรารถนาจะทำความดีละความชั่วถ้าทำอย่างนี้ได้คิดอย่างนี้ได้เนี่ยจิตนั้นเป็นผู้ประเสริฐ จิตประเสริฐเป็นอย่างไรดีอย่างไรวิเศษอย่างไร ไม่ต้องให้ใครรู้เทวดาเขารู้นั่น เมื่อได้รับความเดือดร้อนทุกข์ร้อนใจอย่างใด จะต้องมีทางออก สองเมื่อไม่มีใคร นะ อยู่ในความเป็นมนุษย์จะมาช่วยเหลือจักมีเทวดาเข้ามาช่วยเหลือ อย่างนี้ ดังนั้นบุคคลใดนี่มือพึงไม่เห็นประโยชน์เห็นโทษเห็นกรรมเมื่อไม่ละเลย ไม่มีทางที่เทพเทวดาหรือครูบาอาจารย์ หรือทางหรือโอกาสเลยที่จะมาหยิบยื่นให้เราถ้าเราไม่หยิบยื่นให้ตัวเองก่อน เหมือนอุปมาว่าเราป่วยอยู่ นะ เขาเอาโอสถมาให้เราแต่เราบอกว่าไม่รับ ถามว่าคนอื่นที่เขากินแทนเสวยแทนนั้นจะหายป่วยได้หรือไม่ เป็นไปได้ยากนั่นคือเป็นไปไม่ได้เลย อันว่ากรรมนะเมื่อมีของของใครแล้วเกิดขึ้นเป็นรอยแล้วจะลบรอยนั้น นะ มันต้องเป็นของสิ่งที่ทำได้ยากนั้นกรรมใดก็ต้องมีของเฉพาะบุคคลของใคร แต่เมื่อมีรอยแล้วนั่นจะเป็นเครื่องเตือนใจเตือนสติ นั่นแหละ เรียกว่าวิสัยของปราชญ์เป็นบัณฑิต นะนั้นฉันขอฝากไว้ นะ